เรานะครับ เย็น ใช้แล้วบอกว่าผิวนุ่มด้วยสบายด้วย
สบาย
แล้วก็ล้างออกง่ายด้วย
โอ้โหดีมากๆนะคะ
ดีมากๆนะครับ แล้วก็หลังจากที่
อาบน้ำเสร็จแล้ว
อาบน้ำเสร็จแล้วครับ
อ่ะ
ยังไม่ต้องเช็ดตัวให้แห้งมากครับ เรียกว่าเช็ดตัวมา
พอมา
พอมาเอาพอให้มีหยดน้ำเกาะอยู่ตามตัวบ้างอะไรอย่างนี้
นิดนึงนิดนึง
แล้วก็โรยแป้งลงไป
โอ้โห ท่านี้เลยนะ
ท่านี้เวลาต้องคือถ้าเกิดว่าไม่โรยท่านี้จะไม่เย็นถึงใจนะต้องมีท่านิดนึงนะ
อ๋อ จ้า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 ท่านี้เลยนะจ๊ะ
จะโรยข้างล่างข้างบนได้หมดเลยเต็มที่นะฮะ
โอ้โห จ้า
เสร็จแล้ว
แล้วไงคะ
บ้านทุกบ้านมีพัดลมแน่นอน
แน่นอน
ไปยืนตากพัดลมเนี่ยพัดลมเนี่ยตัวนี้นะโอ้โห
แบบนี้ ทำการผึ่งเลย
แอร์ยี่ห้อไหนก็สู้ไม่ได้
โอ้โหคิดแล้วสดชื่นมากๆนะคะ
ถูกต้องสดชื่นเย็นแบบขนลุกอ่ะ
แล้วยิ่งท่าเมื่อกี้นะเราโอ้โหหน้าพัดลมนะแล้วก็กับแป้งเย็นตรางูนะสุดยอดแน่นอน
ถูกต้องเรียกว่าสดชื่นสบายตัวเลย แต่
แต่
มีเคล็ดลับมาบอกอีกอันหนึ่ง
เคร ว่าไงคะ
ทีนี้เวลาเราออกจากบ้านเนี่ยบางทีเราก็พกแป้งหรือว่าอะไรอาจจะไม่สะดวกใช่เป็นกระป๋องไม้นะฮะ
อาจจะไม่สะดวกใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ตรางูเราครับมีเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่
ใหม่ล่าสุด
เป็นผ้าเย็นตรางูมีใครเคยเห็นหรือยังครับมีใครเคยเห็นไหม
ผ้าเย็น ใช่
So cool, cool, cool. 눈을 씻고 찾아봐도 cool, cool, cool. 나만한 걸 없을걸. So cool, cool, cool. 여기저기 둘러봐도 cool, cool, cool. 나 같은 걸 없을걸. Yeah, I feel so cool, cool. Yeah, I feel so. Yeah, I feel so cool, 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 cool. Yeah, I feel so cool, cool. Yeah, I feel so. Yeah, I feel so cool, cool. I'm so so cool like iced tea. 회는 갖다 버려 priceless. 세상에 반반이 남자 너 때문에 난 울지 않아. 구차하게 너를 잡거나 매달릴 일은 절대 no. Let you know one thing straight. 학보다 무서운 게 cool cool cool. 넌 들고 빌었어 니까 불행.